สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี่ยวเมืองชลครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เดี่ยวเมืองชลก็จะพาทุกคนนะครับ มาเยี่ยมชมประเพณีวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า อาจจะ ต้องเศร้ากันหน่อย เพราะว่า วันนี้ไม่ใช่วันที่เขาจะมีประเพณีวิ่งควาย แต่วันพรุ่งนี้ครับ เขาถึงจะมีประเพณี ถามว่าทำไมผมถึง ไม่มาถ่ายทำรายการในวันพรุ่งนี้ล่ะ นั่นเป็นเพราะว่าพอดีว่า ผมติดภารกิจในวันพรุ่งนี้นะก็เลยไม่สามารถที่จะมาถ่ายทำได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาส มาแบบเงียบๆนะ เงียบๆไม่เทียบใครนะมาถ่ายทำรายการ นะครับ โดยที่มาดูบรรยากาศโดยรวมของที่นี่ว่าเขามีการวางแผนงานยังไง เดี๋ยวเรามาลองชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ ว่า ทางผู้จัดงานเนี่ยเขาวางแผนงานปีนี้เป็นยังไง จะมีอะไร น่าสนใจ เราเข้าไปชมด้วยกันเลยครับ เอาละครับทุกท่านครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเข้าไปเยี่ยมชมบรรยากาศประเพณีวิ่งควายข้างในกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
It's gonna make me wow. Wow. It's gonna make me wow.
It's gonna make me wow. It's gonna make me wow. It's gonna make me wow.
เอาละครับตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาจากประเพณีวิ่งควายแล้วนะครับตอนนี้กิจกรรมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนอกจากเป็นการเตรียมสถานที่เพื่อที่จะจัดกิจกรรมใน ภาคค่ำนะครับ ก็ได้เห็นจริงๆก็เป็นการ ประกวด เพ้นสีรูปปั้นควายนะครับก็เป็นรูปปั้นที่สวยงามมากนะและก็อยากให้ทุกคนได้เห็น ของจริงเหมือนกับที่ผมได้เห็นเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อดูว่าจะไปที่ไหนกันต่อดีครับในจังหวัดชลบุรีมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเลยครับ ตอนนี้สถานที่ผมอยู่นะครับก็คือศาลจังหวัดชลบุรี น่าจะเป็นศาลเก่านะเป็นศาลเก่าสำหรับพิพากษาคดีครับ เหลือไว้เพียงแค่ซากปรักหักพังเก่าๆเป็น เหมือนจดหมายเหตุเป็นเหมือน ประวัติศาสตร์ของที่นี่ครับว่าที่นี่เคยมี ศาลอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อาร์ตมากๆแล้วก็สวยมากๆนะครับ มาลองดูของจริงครับว่าจะเป็นยังไง นะอยากให้ทุกคนมาเห็นครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ มาเล่นที่บางแสนนะครับเนื่องจากว่าประเพณีวิ่งควายเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมกันตอนภาคค่ำก็คือไม่สามารถที่จะรอได้นานนะครับก็เลยมาเที่ยวที่หาดบางแสนรอ นะวันนี้คนเยอะมากนะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับใน บรรยากาศของที่นี่นะครับคน มาเล่นน้ำ ที่หาดบางแสนเยอะมากจริงๆ ส่วนผมตอนนี้ครับก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไป ดูวิวทิวทัศน์ของที่นี่นะว่าเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนอกจากหาดสวยๆแล้ว มีอะไรสวยๆให้ดูอีกนะเดี๋ยวเราจะไปหาดูด้วยกันนะครับ เอาละครับตอนนี้ ผมก็อยู่ริมหาดเลยนะครับ ก็ตอนนี้มาดูเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงว่าเป็นยังไง ตอนนี้น้ำก็ไม่สูงมากนะแต่ว่าก็สูงในระดับที่สามารถเล่นได้สนุกนะครับ ก็สนุกขนาดไหนนะครับก็ดูจากเด็กๆที่เล่นริมหาดนะครับว่าโอ้โหเขาบันเทิงกันมากๆนะคือเล่นตั้งแต่เช้าอะครับ แล้วก็ยังไม่ยอมขึ้นมาสักที นะเล่นกันแบบสนุกสนานจริงๆครับ สุดยอดมากแต่ละคน วันนี้คนเยอะจริงๆนะครับ มองไปทางไหน เต็มหาดนะครับร้านอาหารทุกร้านเต็มไปหมดเลย โอ้เรียกได้ว่า นี่ขนาดไม่ใช่หน้าเทศกาลนะครับ คนเยอะขนาดนี้ถ้า เป็นช่วงเทศกาลคนจะขนาดไหน นะเดี๋ยว ต้องรอดูอีกทีนะเดี๋ยวรอดูช่วงเทศกาลครับถ้ามีโอกาสก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูแต่ตอนนี้มาแบบชิลๆสบายๆครับบรรยากาศ ไม่ใช่ช่วงหน้าเทศกาล ก็ ประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆครับสำหรับ หาดบางแสนของชลบุรีครับ
Two test one two สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ในงานประเพณีวิ่งควายครับ ตอนนี้ผู้คนมาเที่ยวงานค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เรียกได้ว่า แน่นมากๆนะ ยังกับมดนะครับ โอ้โหเต็มเลยฮะ ผมเนี่ยแทบไม่มีทางที่จะเดินเลย เดี๋ยวมาดูในงานกันสักเล็กน้อยนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ นี่แหละครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ บรรยากาศอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ตอนนี้ผมก็เดินถ่ายบรรยากาศทุกคนได้ดูอยู่นะครับ ร้านค้าร้านขายนี่เพียบ คนซื้อของเพียบเลย สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยผมก็ จะไปถ่ายบรรยากาศต่างๆภายในงานครับเพราะว่า ได้ยินว่าปีนี้อาจจะมีการประกวดภาพยนตร์สั้นด้วยก็อยากจะไปถ่ายภาพบรรยากาศของงานนะครับเก็บเอาไว้แล้วก็เผื่อจะได้เอามาใช้ในการทำภาพยนตร์สั้นต่อไปนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปหามุมสวยๆดีๆในกิจกรรมนี้ครับถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำแล้วก็เอาไปใช้งานต่อไปครับ
เราคนจะคู่ครับเราคนละบ้านละบาทนะครับทางนั้นเราอย่าเวง
คือคนแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ที่มาเที่ยวงานวันนี้ไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะ แต่ว่าคนเยอะมากๆเลย เรียกได้ว่า เป็นโซนที่หนาแน่นมากนะครับโดยเฉพาะโซนอาหารเครื่องดื่มเนี่ยโอ้โหแน่นเอียดเลยนะครับก็รู้สึกดีหน่อยตอนมาโซน สนามเด็กเล่นนะครับ ที่ว่าเป็นเครื่องเล่นต่างๆที่เด็กๆเขามาเล่นกัน นะ เป็นอีกโซนหนึ่งที่แบบรู้สึกว่า อากาศถ่ายเทดีมากๆครับสำหรับโซนนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับ
ได้ครับ บัตรไปกับความสนุกและความเสียวได้ไหมครับ รอบที่สามสวยชลบุรีจับ
ตอนนี้ก็เข้าแถวรอซื้อโกโก้นะครับ อันนี้เป็นโกโก้ ที่ น่าจะมีความพิเศษพอสมควรนะครับ จากบางโพว่างั้นนะ ก็ลองเข้าแถวดูครับ เห็นคนเข้าแถวเยอะๆน่าจะอร่อยก็เลยลองดูสักหน่อยครับ อาจจะต้องรอคิวยาวหน่อยนะกว่าจะได้ดิน กว่าจะได้กินนะครับผม ไม่เป็นไรครับรอได้ครับเดี๋ยวรอดูว่า หน้าตาของ โกโก้สาวบางโพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันครับ เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้โกโก้มาแล้วนะครับ <laughs> หน้าตาประมาณนี้ครับโกโก้ของผม รสชาติก็แบบสุดยอดมากนะคือ หวานเป็นหวานจริงๆนะครับ ไม่ได้รสชาติ ความ ขม dark แบบโกโก้เท่าไหร่นะครับก็ได้เป็นโกโก้ดัดแปลงเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ หมดไป89 บาทครับลองของแปลกลองของใหม่ลองของที่ไม่เคยครับ ก็ สำหรับใครชอบหวานๆเจี๊ยบๆนะก็มาลองชิมได้ครับเป็นโกโก้แล้วก็จะมีท็อปปิกเป็น อะไรต่างๆนานาครับที่เขาเตรียมไว้ให้นะก็มาลองชิมได้ครับ คนที่ชอบหวานๆก็คงจะถูกใจแน่นอน ว้าวมุมนี้ก็สวยนะเห็นศาลจังหวัดชลบุรีด้วย แล้วก็เห็นสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นต่างๆอยู่ในนี้เต็มหมดเลย โอ้โห อ่ะก็ดื่มโกโก้ไปด้วยครับ ท่ามกลางวิวทิวทัศน์ที่สวยๆ กินอะไรก็น่าจะอร่อยทุกอย่างครับตอนนี้
คืนนี้ไม่มีเธออยู่คืนนี้ไม่มีเธอให้กอดเลย ฉันยังคงฝันละเมออยู่ยังฝันว่ามีเธออยู่ข้างกัน ที่ชายทะเลเราเต้นกันท่ามกลางหมู่ดาว เที่ยวไปทุกที่ก็ตามประสาของหนุ่มสาวแท้จริงตัวเราน่ะไกล แต่ใจอยู่ใกล้นิดเดียว คอยคอยไป ช้าช้า เธอไม่ต้องรีบมา แต่ว่าฉันเองจะรีบไป เธอเหมือนกับแสงไฟ
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องเดินทางกลับแล้วนะครับเพราะว่าเดินทางมาตั้งแต่เช้านะตอนนี้ก็ค่ำมากแล้วครับ
ที่ไม่
แล้วก็ดูจากสถานการณ์แล้วก็น่าจะ ได้เดินกลับนะครับดูแล้ว น่าจะไม่มีรถแล้วครับ วันนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าวันนี้มีความตั้งใจว่า จะมาถ่าย footage บรรยากาศของประเพณีวิ่งควาย ก็ได้ทั้งภาคกลางวันแล้วก็ภาคกลางคืนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันเนี่ยก็ได้พวก การเพ้นสีควายนะครับ เพ้นสีรูปปั้นควาย พอตอนกลางคืนก็ได้บรรยากาศของ ตลาด กิจกรรมการท่องเที่ยวนะครับ เครื่องเล่นต่างๆ แล้วก็การประกวดสาวงามนะครับ ที่ได้เห็นเมื่อสักครู่นี้ ก็ เสียดายจริงๆครับที่วันพรุ่งนี้เนี่ยจะไม่ได้มาดูประเพณีวิ่งควาย ไม่ได้ดูไฮไลท์ของงาน เพราะว่าจะต้อง คุมสอบนักเรียนนะพรุ่งนี้เป็นหน้าที่ราชการที่ทิ้งไม่ได้เลย <sighs> เสียดายครับเสียดาย แต่ก็หวังว่า อาจจะมีโอกาสอีก ปีหน้าให้ได้แก้มือครับ ให้ได้แก้มือ ต้องมีสักปีแหละที่มันจะได้เห็นแบบ ประเพณีจริง ๆ ของเขาอะครับ ที่เขาได้ทำกันสืบต่อมา ปีนี้ก็เอาแค่นี้พอ นะปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ไปเดินทางกลับกันครับเรา
ทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมนเธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่ใช่ไฟประดับแสงไกล ก็ยังเจอเธอ เธอคือพลังงานที่ฉันต้องการ เธอคือไฟนำทางในยามวิกาล เธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแสงไกล ก็ยังเจอเธอ ฉันนั้นเธอเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืดมิด ทุกครั้งที่เราฉันดูมืดมนเธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่ใช่ไฟประดับแสงไกล ก็ยังเจอเธอ